สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสุขุมวิทเลยนะฮะ ขายถูกจริงๆนะครับ พื้นที่ 583 ตารางวา ขายเพียงแค่ตารางวาละ 50,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพแวดล้อมนะครับ ภายในที่ดินแปลงนี้กัน เดิมที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นปั๊มน้ำมัน นะครับ แต่ตอนนี้เขาเลิกกิจการแล้วนะครับ เพราะหมดสัญญาเช่า ทางเจ้าของไม่ได้ปล่อยให้เช่าต่อนะครับ ก็เลยเอามาขาย เนื่องจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป จึงเหมาะกับการลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างที่ติดถนนสุขุมวิทก็คือประมาณ 58 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปอยู่ประมาณ 59 เมตร ขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 583 ตารางวา ขายเพียงแค่ตารางวาละ 50,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับประกันเลยว่าราคานี้หาในย่านนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ถ้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรติดต่อตามเบอร์ที่เห็นด้านบนได้เลยนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับ รบกวนช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆราคาถูกๆของเราในคลิปต่อๆไปก็ด้วยนะครับ